อยากไปเผชิญในโลกกว้างไกลพ้นสุดตา จะเอ่ยเอื้อนมาด้วยคำพูดใด แค่สักครั้งอยากเพียงให้ใคร ได้มารับฟังและเข้าใจ สิ่งที่หวังมากมายกว่าใครวาดไว้
เบ
ท่านพ่อ
ลลูกพ่อเจ้าต้องไปจากที่นี่ปราสาทนี้มีชีวิต เจ้าต้องการแทนที่พ่อของเจ้าหรือไม่
ออกมาให้ข้าเห็น
ขอขยนโฉมนางหน่อย ดูเธอเซ่ถ้าเธอใช่ล่ะคนที่จะทำลายคำสาปนี้ สวัสดี
จะพูดได้
แน่นอนสิว่าเขาพูดได้
นายท่านไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เห็น
เราจะฆ่าเจ้าอสูร ใช่ คิดถึงสิ่งเดียวที่เจ้าต้องการมาโดยตลอด ทีนี้ก็ใช้จิตใจเสาะหามันและสัมผัสด้วยหัวใจ จงอย่ากลัว
ข้าไม่ได้กลัว
โฉมงามกับเจ้าชายอสูร ต้อนรับผู้มาเยือน 16 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วไป